สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ชีวิตตลกดัง ‘ตี๋ ดอกสะเดา’ เจออีกทีผันตัวเป็นพ่อค้า อยู่ในวงการบันเทิงมาอย่างยาวนานจนตอนนี้งานก็ยังรุมล้อมอยู่ตลอดตลอดสำหรับ ‘ตี๋ ดอกสะเดา’ ที่นอกเหนือจากอาชีพนักแสดงดาราตลกแล้ว ‘ตี๋ ดอกสะเดา’ ก็ไม่หยุดขยันทำมาหากินสร้างกิจการไอติมทอดเป็นของตัวเองที่ทำมานานกว่า สิบเจ็ด ปีแล้วโดยเจ้าตัวนั้นเริ่มต้นมาเองเป็นพ่อค้าเร่จำหน่ายตามตลาดนัดบ้างจนเป็นอีกกิจการหนึ่งที่สร้างตัวเขามาควบคู่กับการเป็นดารานักแสดงอีกด้วยนอกจากนี้ล่าสุด ‘ตี๋ ดอกสะเดา’ ก็ได้ให้สัมภาษณ์ถึงอาชีพนี้ไว้ว่าจุดเริ่มต้นการทำไอติมทอดรู้สึกผมทำมาจะ สิบเจ็ด ปีแล้วครับช่วงนั้นพี่ถั่วแระทำก๋วยเตี๋ยวพี่เด๋อ ดอกสะเดามีโรงงานลูกชิ้นเราก็อยากหารายรับหรือหาอาชีพเสริมก็เลยคิดว่าจะทำอะไรดีพอเห็นไอติมทอดมันก็แปลกดีมันไม่ค่อยมีตามท้องตลาดเลยทำไอติมทอดช่วงนั้นดีมากครับมีสาขาด้วยครับเราก็ทำมาเรื่อยๆมันก็ใช้เวลาไม่นานเหมือนกันครับนอกจากนี้มาถูกถามว่ามีบ้างไหมที่ถูกมองว่าเป็นตลกตกอับโดย ‘ตี๋ ดอกสะเดา’ เล่าว่าไม่อายทำกินครับแหมถ้าอายทำกินเราคงไม่มายืนทอดยืนเป็นพ่อค้าอย่างนี้หรอกบางคนคิดว่าเราเป็นนักแสดงเราต้องทำเองอะไรเองคือเราก็อยากทำและอยากมาลงมือด้วยตัวเองมันเป็นความสุขความสนุกในการทำงานบางทีเรามายืนทอดเองคนบอกเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีงานแล้วเหรอต้องมาเป็นพ่อค้าคนบอกทำไมต้องมาแย่งอาชีพคนอื่นเขาอีกเราก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาเขาก็สามารถที่จะคิดได้เพราะมันเป็นรายรับเป็นอาชีพเสริมมันไม่ใช่ว่าเราตกอับหรืออะไรหรอกคือแค่ขยันแค่นั้นเองเพราะเดี๋ยวนี้อาชีพพ่อค้าแม่ค้าไม่ธรรมดานะสามารถสร้างรายรับได้หลายตังค์ดูถูกกันไม่ได้นะเป็นพ่อค้าแม่ค้าเดี๋ยวนี้แต่ต้องยอมรับเลยว่าช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมาก็เป็นผลมันมีขึ้นมีลงส่วนงานในวงการก็ยังมีอยู่ครับรายการประจำสองรายการแล้วก็มีละครครับมีเรื่อยๆทำงานเกือบทุกวันเหมือนกันครับช่วงนี้ไม่ขาดงานมีงานเรื่อยๆแต่หลักๆยังเล่นอยู่กับสุภาพบุรุษสุดซอยและก่อนบ่ายเหมือนเดิมท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทย news รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ